สวัสดีครับพบกันเช่นเคยกับช่อง Audi farm นะครับผม วันนี้ก็ จะมาอัปเดตนะครับลูกไก่ให้พี่น้องได้ชมกันนะครับ ครับก็ ช่วงนี้นะครับไม่ได้ทำคลิปเลยนะครับ ไม่ค่อยได้ทำคลิปเลย วันนี้ก็เลยจะมาอัปเดตนะครับ ลูกไก่เพิ่งฟักให้พี่น้องได้ชมกันนะครับมีอยู่2แม่นะครับ 2-3 แม่นะครับ ผมก็ผสมนะครับ แล้วก็พัฒนาไก่อยู่เรื่อยๆนะครับช่วงนี้นะครับ เพียงแต่ช่วงนี้ไม่ค่อยมีเวลานะครับผม ก็อย่างที่พี่น้องเห็นนะครับด้านนอกเมื่อกี้นะครับ เป็นช่วงทำนานะครับช่วงนี้เป็นช่วงทำนา ปลูกข้าวนะครับผม วันนี้นะครับวันนี้ก็มีโอกาสนะครับก็เลย มาให้อาหารไก่นะครับก็ได้ทำคลิปให้พี่น้องได้ชมนะครับ ช่วงนี้ไก่ก็มีอยู่ประมาณนี้นะครับผม ก็มีบางส่วนนะครับออกหากินข้างนอกนะครับผม ก็สมบูรณ์ดีนะครับไก่ช่วงนี้ก็สมบูรณ์ดีนะครับบางตัวก็ สู้ไก่แล้วนะครับรุ่น 6-7 เดือนนะครับ ผมแยกนะครับชุดพวกนั้นนะครับ ส่วนตัวนี้เป็นเจ้าทองคำนะครับเจ้าทองคำก็ยังผสมนะครับเรื่อยๆนะครับผม ตัวนี้เป็นลูกแสนกลนะครับในสุ่มนี้นะครับ เป็นไก่เยียนะครับลูกแสนกลนะครับผม ก็สมบูรณ์ดีทุกตัวนะครับไก่นะครับ วันนี้ก็พาพี่น้องมาชมนะครับมาอัปเดตด้วยนะครับ ไม่ค่อยได้ทำคลิปเลยนะครับช่วงนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องชาว YouTube นะครับฝากพี่น้องชาวไก่ชนฝากกดติดตามช่อง Audi farm ด้วยครับสวัสดีครับ